ครับ ตอนนี้มันก็กาวหมาดๆแล้ว ผมก็จะหยอดกาวด้านบนเพื่อจะยึด ความแข็งแรงของมัน จะได้แห้งไปพร้อมๆกันกับข้างล่าง ผมใช้ขวด ขวดละสิบบาทหาซื้อ ตาม ร้านค้า น่าจะมีร้านพวกขายของยี่สิบบาทของก็จุกกระจิกอะครับ เพราะผมใช้ครั้งเดียวทิ้ง ผมไม่รู้วิธีทำความสะอาดมัน ก็เลยจำเป็นต้อง ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งเสียดายอยู่ แต่ก็น่าจะล้างได้ ผมก็จะหยอดไม่เยอะครับ ทุกครั้งจะเหลือ เสียดายของครับ อย่างละครึ่งเราก็กะเอา เท่านี้น่าจะพอ เท่านี้น่าจะพอ เพราะว่าสเปคตัวนี้ไม่ได้รุนแรงมาก อีกอย่างเดี๋ยวก็ต้องดามคอมันเหมือนเดิมกันคอขาด สเปคไม่ค่อยรุนแรงใช้เยอะมันหนัก ไม้ คน ให้ผสมกันข้างใน ทำไม่เยอะก็เปลืองอยู่แต่ว่ามันก็แค่สิบบาทเนาะขวดนี้ ผมก็ว่ามันไม่น่าจะเปลืองเท่าไหร่ แต่ส่วนมากผมจะทำทีละ สองสามคู่แล้วก็ เสียงกลางด้วยอะไรด้วย ทำสับปนๆกันไปแต่นี้คือมาทำคลิปให้ดู ก็เลยต้อง นี่ครับเหมือนจะเปลืองไปหน่อย ผมว่าอย่าหยอดเอาให้มันเท่าๆกันครับสองดอก อย่าให้ดอกไหนดอกหนึ่ง เยอะกัน เพราะว่ามันมีผลต่อเรื่องน้ำหนักครับ ดอกนี้เสร็จรอบนึงแล้วก็ไปดอกนี้ วางพื้นที่ให้มัน เสมอเสมอหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเวลานั้นมันจะไหล นี้ก็สองรอบก็ไม่เหลือแล้ว ข้ามมาดอกนี้ เทคนิคง่ายๆครับ จะให้ดีต่อสาย สะดือหรือสายหลีดเลยนะครับ ต่อเลย เพราะว่ามันจะได้กาวนี้จะได้ ช่วยยึดอีกทีนึง เยอะนี่ก็เยอะนะ นี่ก็เยอะแล้ว นี่เราก็รอแห้งอย่างเดียวเลย เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันจะไหลถ้าเราวางพื้นที่เสมอมันก็จะค่อยๆไหล ไปรอบๆเองครับมันจะค่อยๆไป ถ้าใคร ไม่อยากทำเองก็ส่งมาให้ผมทำได้ ใครอยาก ทำสนุกสนุกก็ เนี่ยครับหาวัสดุตามที่ผมทำ ง่ายๆถ้ามันล้นออก ถ้ามันออกตามรูลงมาด้านล่างก็ปล่อยมันมันไม่เยอะมันมันตัวนี้มันก็น่าจะเป็นกาวที่มันน่าจะ หนืดหนืดมาก มันจะไหลไปมันก็ ไม่ไปเยอะครับไม่เป็นไร นี่ก็รอเลย รอแห้งพอแห้งตรงนี้เสร็จ เราก็มาเอากาวยางมาทาขอบเนี่ยครับ จับ จับขอบไอ้โดนัทขึ้นแล้วก็กาวหยอดรอบๆแล้วก็ แล้วก็ใช้คีบหนีบแต่ต้องหนีบให้ทั่วเลยนะครับอันนี้ผมหนีบเองก็คือ หนีบให้มันทั่วเลยกด ก็เสร็จก็เป็นอันเสร็จ ก็ลองเสียงได้เลยอันนี้ก็รอกาวแห้ง อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปคร่าวๆแล้ว ก็น่าจะต่อยอดกันเองได้ครับ ก็สงสัยตรงไหนก็ add Facebook มาก็ได้ครับ หรือ add ไลน์เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สาม สี่ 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 สอง เจ็ด ศูนย์ ครับ ก็ add ชื่อผม เบอร์นี้ครับ ในไลน์เดี๋ยวก็ขึ้นเองครับ เพราะผมใช้ ไอ ดี เป็นเบอร์โทร หรือว่าจะเป็น Facebook นายคาวีพลศรีก็ มาได้ครับ หรือจะเป็นเพจ ผมมีเพจก็คือ เค ที sound ดอท ซี โอ ดอท ที เอช จำหน่าย เครื่องเสียงรถยนต์แล้วก็โมรับโมรับประกอบครับ ก็สอบถามมาได้ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ นี้ก็รอกาวแห้งแล้วก็ขั้นตอนต่อไปได้ ถ้าสงสัยก็ แชทมาถามกันได้ครับ พูดคุยกันได้